ที่จริงแล้วกรรมที่ให้ผลแรงและมีอานุภาพจริงๆคือมโนกรรม เพราะในการกระทำทางกายทางวาจาหรือสิ่งทั้งหลายที่เกิดขึ้นในโลกใบนี้ทั้งหมดนั้นเป็นตัวมโนกรรมเป็นตัวกำหนดหมดเลยคือด้านจิตใจ
อืมค่ะ
ฉะนั้นตัวด้านจิตใจเป็นตัวกำหนดทุกอย่างที่เราเห็นโลกใบนี้
เจ้าค่ะ
ที่กำลังเป็นไปตาม สิ่งต่างๆที่ระบบเทคโนโลยีหรือเรื่องราวต่างๆเกิดขึ้นมากมายเนี่ยใจทั้งนั้นเป็นตัวกำหนด เป็นตัวกะเกณฑ์เป็นตัวปรุงแต่งเป็นตัวคิดเป็นตัวคำนึงและสร้างสรรค์หรือทำลาย ฉะนั้นมโนกรรมจึงมีกำลังสูงสุด เป็นตัวปกคลุมทั้งหมดทางด้านกายวาจาหรือด้านพฤติกรรมทั้งหมดของหมู่มวลมนุษย์หรือหมู่สัตว์ทั้งหลายที่มีชีวิตจิตใจ ฉะนั้นเรื่องกรรมเนี่ยบ่งบอกก็คือมโนกรรมนี่เองมโนกรรมก็เลยแยกเป็นสองส่วน มโนกรรมที่เป็นกุศลกับอกุศลที่เป็นบุญและเป็นบาปเป็นดำและขาวมีประโยชน์และไม่มีประโยชน์อย่างนี้เป็นต้น ถ้าเจตนากรรมที่เป็นไปกับความไม่โลภไม่โกรธเป็นไปกับปัญญาอย่างนี้เขาเรียกกุศลกรรมถ้าเป็นไปกับโลภโกรธหลงเป็นไปกับความอาฆาตพยาบาททั้งหลายนี่เขาเรียกอกุศลกรรมดังที่กล่าวนี่แยกได้แล้วเนาะชัดเจนแล้ว ว่ากรรม มันจะมีสองอย่างกรรมหนึ่งอย่างแปลว่าการกระทำกรรมสองอย่างก็คือเกี่ยวเรื่องของกุศลและอกุศลเห็นไหม ถ้ากรรมสามอย่างก็คือกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมเนี่ย หรือถ้ากรรมสี่อย่างก็ได้ยกตัวอย่างเช่นกรรมดำให้วิบากดำ ถ้าทำกรรมชั่วปุ๊บ กายทุจริตวจีทุจริตมโนทุจริตปุ๊บนี่กรรมชั่วแล้ว ให้ผลก็คือ ได้ทุจริตทั้งหลาย อาจจะเป็นอบายทุคติวินิบาตนรกหรือทำให้พฤติกรรมตนเองสภาพจิตใจตนเองเต็มไปด้วยความขุ่นมัวเศร้าหมองแล้วก็ ผลักพฤติกรรมที่ไม่ดีออกมา ผลักการกระทำที่ไม่ดีออกมาผลักคำพูดที่ไม่ดีออกมาแล้วก็ส่งผลต่อจิตใจพฤติกรรมแล้วก็เสื่อมลาภเสื่อมยศโดนนินทาประสบความทุกข์ตลอดถึงสภาพสังคมสิ่งแวดล้อมเจอสิ่งที่ชั่วร้ายจากการกระทำของหมู่สัตว์นี้ด้วยเนี่ยเราก็จะเห็นชัดอันนี้คือด้านของตัวกรรมที่มันให้ผลตั้งแต่จิตใจ ตั้งแต่พฤติกรรมแล้วก็ส่งผลออกมาภายนอกคือเสื่อมลาภเสื่อมยศโดนนินทาประสบความทุกข์ผิดหวังตลอดถึงสภาพสังคมสิ่งแวดล้อมโดนหางเลขหรือโดนผลไปด้วยอย่างนี้เป็นต้นอย่างที่เราเห็นกัน นี่คือกรรมชั่วแต่ถ้าเป็นกรรมดีก็คือส่งผลที่ด้านจิตใจเลยจิตสะอาดเอี่ยมอ่องผ่องแผ้วจิตที่ไม่มีมลทินจิตไม่มีของเสียจิตที่เป็นไปกับความนุ่มนวลอ่อนโยนจิตที่เป็นไปกับเมตตากรุณามุทิตา จิตสะอาด จิตเบิกบานเนี่ยให้ผลที่จิตใจก่อน ผลักออกมาเป็นการกระทำพฤติกรรมทั้งหลายก็เป็นพฤติกรรมที่อ่อนโยนสีหน้าแววตาพฤติกรรมทั้งหลายที่ออกมานุ่มนวลอ่อนโยนอันนี้คือด้านจิตใจด้านพฤติกรรม ระดับที่3ก็คือได้ลาภได้ยศ ได้สุขได้สรรเสริญได้ความสมหวังนี่ระดับที่3ระดับ